เริ่มจากตอกไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะตอกลงไปเลยค่ะ
ตามด้วยนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เจาะตรงกลางให้เขานะคะนิดนึงแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป
ร้อนไหม
ไม่หรอใช่ไหม กัดอ่ะมาถึงค่ะ เป็นไงบ้างบอกรสชาติสิ
สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa อีกครั้งแล้วนะคะ
วันนี้น้องนาราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำขนมปังค่ะ
ไหนนารารีวิวเครื่องทำขนมปังหน่อยได้ไหมคะว่าเครื่องทำขนมปังเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
นี่มีตรงนี้ด้วย
ตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรคะ
ไม่รู้
ไว้ใส่พวกธัญพืชหรือช็อกโกแลตชิพค่ะ
ใช่
เปิดขึ้นมาสิคะเปิดยังไงคะโอ้โหอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ที่ปั่น
เขามีใบพัดจิ๋วๆอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอันนี้ก็คือหม้อที่จะทำขนมปังใช่ไหมคะ ไหนเดี๋ยวมาม่าสอนบิดนะจับแล้วหมุนสิหมุน หยิบออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำขนมปังในนี้ใช่ไหมคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะนาราขา
นมค่ะไข่ค่ะ
นมไข่แล้วอะไรคะ
อะไร
ซอล
ซอสค่ะ
เกลือค่ะ
เกลือค่ะ
ถ้วยตวง
ถ้วยตวงค่ะช้อนค่ะอันนี้คือขนมปังแป้งนะคะ แล้วก็เนยค่ะ
<laughs> ไหนเนยใช้ยี่ห้ออะไรไหนชูหน่อยสิเนยใช้ยี่ห้อนี้นะคะอันนั้นคืออะไรคะที่ถืออยู่ในมือ
น้ำตาล
แล้วอันนี้อะไรคะลูกขายีสต์ที่หนูบอกคุณครูไงคะ ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะให้น้องนาราทำขนมปังขาวนะคะสูตรเขาก็จะตามนี้เลยนะคะ
จากไข่ไก่ใช่ไหม
ใช่เริ่มจากตอกไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะตอกลงไปเลยค่ะ
ตามด้วยนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนมเทลงไปเลยค่ะอย่าเพิ่งเทในนั้นค่ะนมลูกต้องเทใส่ในนี้ค่ะ
ไม่ใส่เลย
ให้ได้100นะคะเลข100นะคะได้ไหมไหนมาม่าดูซิถึงไหม อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงโอเคพอค่ะ
แล้วก็เทใส่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เทใส่ไปเลยค่ะน้องนาราก็จะต้องตวงแป้งแล้วค่ะ
วางแป้งเหรอคะใช้ช้อน
ใช่ค่ะ
ช้อน
ตักแป้งใส่ลงไปเลยค่ะตักแป้งลงไปในนั้น1ถ้วยเต็มๆเลยค่ะ เก่งค่ะ โอเคได้1ถ้วยแล้วเทลงไปเลยค่ะลูก
แล้วก็
เทลงไปเลยค่ะ ถือถ้วยตวงค่ะ เทใส่นี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยใส่ถ้วยตวง
ยังไม่ได้เลย
ได้ค่ะใช้ช้อนตวงเลยค่ะ1ถ้วยตวงได้ไหมถ้าใครชอบหวานกว่านี้ใส่มากกว่านี้ได้ไหมคะลูก
ได้
มันยังไม่เต็มถ้วยเลยค่ะลูก โอเคอีกนิดนึง โอ้ยโอ้ยตายแล้วนี่เทลงไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นเกลือค่ะ หมุนเปิดเลยค่ะ แล้วก็เอาถ้วยเอาช้อนเมื่อกี้ค่ะ ฝั่งถ้วยน้อยค่ะ ครึ่งเดียวของช้อนนั้นนะคะ ลูกครึ่งเดียวของช้อนนั้นนะ
ข้าว
ไหนให้หม่ามาดูซิครึ่งไหม โอเคค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ยีสต์ค่ะลูก
นี่
นะยีสต์คืออันไหน อันนั้นแหละค่ะ ถูกต้องอันนี้หม่ามาช่วยเทได้ไหมคะ เพราะว่าหกไปแล้ว อันนี้คือสำคัญค่ะ โอเค เทลงไปเลยค่ะลูก ทีนี้ตักเนยลงไปเลยค่ะ1ช้อนเต็มๆเลยค่ะลูก1ช้อนเลยค่ะ ตักเนยลงไปเลย ใส่ลงไปเลยลูก
แทบ
โอเคค่ะ
เราขอชิมได้ไหม
จะชิมเนยเหรอคะ อย่าพึ่งค่ะ
อยากชิม
ใส่ลงไปค่ะ เราต้องใส่ให้ลงล็อกนะละหมุนบิดเขาให้ลงล็อกดังกึก อันนี้คือลงล็อกแล้ว ทีนี้เราก็ปิดฝาค่ะ ตอนนี้เมนูเราเลือกที่ เมนูเลข1นะคะ
ค่ะ
ทีนี้สีอะไรอยากได้สีเข้มไหมคะ
ไม่เห็น
สีเข้มเราเลือกที่ dark ซึ่ง dark อยู่แล้วนะคะ โอเค ทีนี้นาราก็กดสตาร์ทเลยค่ะ
จ้า
โอเค เขาบอกว่า
ขอดูหน่อย
นี่เขาบอกว่าให้รอ3ชั่วโมง เดี๋ยว 3ชั่วโมงเราจะมาดูกัน
ขอดู
โอเคค่ะ นี่คือหน้าตาขนมปังที่น้องนาราทำใช่ไหมคะ ดีใจไหมคะที่ทำเองทุกขั้นตอนเลยนาราหันหาม้าก่อน
ดีใจค่ะ
งั้นเดี๋ยวม้าเป็นคนเอาออกมาให้ร้อนมาก อย่าจับนะ
เอาออกเอง
โอ้ ถ้าเอาออกเองต้องเอาออกเองพรุ่งนี้เช้าได้ไหมคะ มันร้อน เป็นไงร้อนไหมคะ
หน่อย
เมื่อกี้บิดแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเขาออกมาแบบนี้ ถอยไปนะร้อนนะ
ขอดูหน่อย
ค่ะ นี่ เป็นอย่างนี้นี่
ขอดูข้างในหน่อย
เฮ้ยร้อน หาเรื่องอีกแล้วนี่นี่ข้างในเป็นอย่างนี้
ขอดูหน่อย
นี่เป็นอย่างนี้ เห็นยัง
เห็นละ
หอมไหม
มันชีส
แล้วทีนี้เดี๋ยวก็จะมาหั่นกัน
เราหั่นเองได้ไหม
มาจับมือหั่น นี่ถือยังไงนี้ นี่ โอ้ยนุ่มมากเลยลูก เดี๋ยวมาทำให้ดู
นุ่มเหรอร้อนไหม
ไม่หรอใช่ไหม กัดมาถึงค่ะ เป็นไงบ้างบอกรสชาติสิ
อร่อย
อร่อยรสชาติเป็นไง
อร่อย
เนี่ยผลจากการที่เด็กดื้อ อร่อยไหมหอมไหมเดี๋ยวพี่เอานี้ไปทำกับข้าวนะ พรุ่งนี้เช้าไปโรงเรียนเอานี้ไปทำกับข้าวนะลูกเอากินกับไข่ดาวไงไข่ดาวก็ชีส เอาไหม
เอา
นี่ขนมปังที่น้องนาราทำเมื่อวานนะคะ นิ่มยังนิ่มอยู่เลยนะคะ คือเครื่องนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ถ้าใครแบบสนใจซื้อเนี่ยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขนมปังเนี่ยค่ะมาหั่น เราจะทำเป็นโทสต์แล้วเจาะตรงกลางใส่ไข่ลงไปทอดให้เขานะคะ เราจะหั่นหนาหน่อยนี่อาจจะหั่นหนาหน่อยอย่างนี้ นะเดี๋ยวเราจะเจาะตรงกลางให้เขานะคะ นิดนึงแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป มันอาจจะนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันคือจุดที่แบบ จุดที่เขาเป็นใบนวดแป้งอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้สวยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็น homemade ที่ลูกเราทำเองเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเอามาทำอะไร ตรงนี้เดี๋ยวเรามาหั่นบางๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวไปจี่เนยนะคะนี่เนื้อเขาจะแน่นนะ อันนี้ถือว่าเป็นขนมปังเนื้อแน่นนะคะ นางชอบกินชีสนะคะ เราก็จะเอาชีสมาด้วย แล้วก็เนยอะค่ะ บอกเลยใช้กระปุกเดิม กระป๋องเดิมเลยจากเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะมาทำกัน นาราเป็นเด็กชอบกินชีสมากนะคะ บอกก่อน ตอกไข่ไว้ก่อนนะ อุ้ยนะบอกแล้วว่าไม่ได้คนทำกับข้าวเก่ง <laughs> ก็จะมีอย่างเงี้ย นี่มาทำผักค่ะ ผักของนาราตอนเช้าจะไปจี่กับเนยเขากินขนมปังก็มีอันนี้นะคะ มี corn เขาชอบกิน corn อ่ะ นาราเป็นเด็กชอบแบบมีกลิ่นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ขึ้นแป๊บนึงก่อนนะคะ เพราะว่าให้เขาชุ่มเนยเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาจี่ผักอีกทีนึงเยอะๆตอนที่เราทำขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เอาละ แล้วเราก็หยอดไข่ลงไปเลยนะคะ หยอดไข่ลงไปเลยอย่างนี้ ขนมปังเมื่อกี้ที่บอกก็คือเอามาจี่อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้เขากินกับชีสติ๊กอันนี้นะคะหนึ่งอันระวางลงไปแบบนี้ อาหารน้องนาราเช้านี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ไงขนมปังที่น้องนาราทำเองเหรออร่อยไหมคะ เนื้อขนมปังมันเป็นยังไงคะ มันนุ่มนิ่มไหม กินลื่นเลยใช่ไหม
ถ้าชอบคลิปขนมปังนี้กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้น้องนานาแล้วอย่าลืมกดกระ ดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะทำคลิปอะไรอีก
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ